สวัสดีครับผมดร.อุ๋งช่องเสวนาพาม่วนหนึ่งในช่องสื่อสารของเสวนา for you net วันนี้ดร.อุ๋งจะพาแฟนคลับกินกะเพราเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราลงไปสวนหลังบ้านกันเลยครับ ไปเก็บกะเพรานะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาชมสวนหลังบ้านนะครับ จะมาเก็บกะเพรา วันนี้จากกะเพราเนื้อนะครับ แฟนคลับครับ เป็นอาหารเช้า มะนาว เยอะมากครับ มีทั้งหมดประมาณ9ต้นครับ กินไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันครับ มีบักพิล่านะบักพิล่านี่ ไม่มีเพชรมีพลอยให้น้องมีแต่ บักพิล่าทับทิม ดอกคา ต้น แก้วมังกรครับ กำลังขึ้นกำลังมีลูก ส่วนใหญ่สิแพ้บักกะลอกกระแตครับ บัดนี้สิเก็บเลยครับเด้อเก็บกะเพรานะครับกะเพรานะผมจะเก็บกะเพราแล้วเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวพาแฟนคลับกินกะเพราครับกะเพราเนื้อ กะเพราอยู่สวนหลังบ้านครับ ช่วงนี้ฝนตกดีครับ ฝนตกทุกวันครับ 4-5 วันแล้วนะครับ หนักบ้างเบาบ้างตอนนี้กำลังริน วันนี้จะมีเคล็ดลับในส่วนของ ใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับกับกะเพราปกตินะครับ อันนี้ก็ ในส่วนของ แก้วมังกรนะครับกำลังจะออกดอกนะครับ เรามาดูในส่วนของ วัตถุดิบหลักและวัตถุดิบในส่วนของเป็นเครื่องในส่วนของการปรุงนะครับ ก็มีอะไรมั่งครับก็มีเนื้อนะครับวันนี้เรากะเพราเนื้อนะครับ เรามีในส่วนของหอมตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มชูรสนะครับใครไม่เคยที่จะใช้หอมหัวลงไปด้วยลองนะครับนี่กะเพราโอเคนะกะเพรานะครับพริกกระเทียมทุบนะครับในขณะเดียวกันนี่ครับ อันนี้คือใบมะกรูดหั่นนะครับจะยิ่งเพิ่มความหอมเพิ่มรสชาตินะครับ สิ่งหนึ่งที่ของผมเองที่ไม่ชอบเลยก็คือในส่วนของกะเพราสีถั่วนะครับผมว่ามันตัดกลิ่น กะเพรานะครับไม่เสียรสชาติ แต่ในส่วนของสิ่งที่ผมเติมมาผมว่ามันเพิ่มรสชาตินะครับก็แฟนคลับลองดูก็แล้วกันในส่วนอื่นก็ มีน้ำปลา หอยนางรมซอสพริกไทยนะครับ ในส่วนของวิธีกรรมวิธีก็เราแรกสุด แล้วก็เนื้อนะครับแล้วก็เอาน้ำมันพืชก่อนน้ำมันทอดน้ำมัน ร้อนเอา เรียกว่าเอากระเทียมทุบเอาพริกนะครับพริกเอาอย่างนี้พอนะครับไม่ต้องทุบนะครับ เรื่องจะเผ็ดมากไปนะครับ กระเทียมทุบพริกแล้วก็ พอกระเทียมขึ้นหอมแล้วเอากระเทียมลงก่อน กระเทียมเริ่มเหลืองเอาพริกลงเอาพริกลงเสร็จปุ๊บ เอาเนื้อลงนะครับแล้วก็จากนั้นเสร็จก็เริ่มปรุงนะครับ แล้วก็จากนั้นเสร็จ เริ่มนะครับแล้วก็พริกในส่วนของ ใบมะกรูดก็เริ่มลงได้นะครับส่วนหลังจากที่เราเอาน้ำปรุงน้ำปลาเอา ซอส ไปลงเสร็จแล้วเรียบร้อยหมดแล้วรสชาติน้ำตาลเรียบร้อยนะครับผงชูรสถ้าใครอยากใส่ใส่หน่วยครับเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้นะถ้ารู้สึกว่ามันเข้มเกินไปนะครับมันแห้งเกินไปก็ใช้น้ำซุป ลงได้ขณะเดียวกันนะครับไอในส่วนนี้ไว้สุดท้ายเพื่อนเลยนะครับลงกะเพราจากนั้นพอเสร็จปุ๊บเรียบร้อยก็ เรียกว่าพริกไทยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะ ดำเนินการให้ดูในส่วนนี้นะครับนี่คือวัตถุดิบหลักและวัตถุดิบในส่วนของการทำกะเพราเนื้อสูตรดร.อุ๋งครับ
I can control.
ก็เจียวกระเทียมนะครับ พอกระเทียมเริ่มเหลืองพริกลงครับ
너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않
พอพริกลงเสร็จปุ๊บเนื้อลงครับ
말없이 걸었었던 너의 마지막 밤 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게.
พอเนื้อเริ่มจะสุกนะครับ ก็ เราเริ่มในส่วนของ การปรุงอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำปลาซอสนะครับ อันนี้เริ่มลงได้แล้วครับ น้ำปลานะครับ ซอสหอยนะครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이
น้ำตาลนะครับเดี๋ยวสักน้องเดี๋ยวก็เอาน้ำตาลลงนะครับ เพราะว่ามันแห้งไปนะครับแห้งไปแล้วก็ตักน้ำซุปครับ นะครับน้ำตาลเสร็จครับแล้วคราวนี้เอาหอมนะครับหอมลงนะครับเพราะหอมจาก หอมลง หอมลงนะครับเริ่มแล้วนะครับ หอมลงเสร็จแล้วก็พระเอกของเราครับกะเพรากับใบมะกรูด นี่ครับน่าทานไหมครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับพริกไทยครับ พริกไทยโรยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเป็นไงครับ ในวันนี้เราก็ได้เมนูในส่วนของ กลับผัดกะเพราเนื้อ รสเด็ดสูตรดร.อุ๋ง นะครับไปลองทำนะครับว่าจะรสชาติกับที่เราเคยทำ เป็นยังไง แตกต่างกันไหมของท่านอร่อยกว่าของผมหรือเปล่านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดร.อุ๋ง นะครับ ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ